สวัสดีครับผมนุ๊กนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นเซต รักษาสิวนะครับผมอันนี้ผมก็จะมารักษาสิวแบบจริงๆจังๆสักทีนะครับผมอันนี้จะเป็นเซตยารักษาสิวโดยเฉพาะเลยนะฮะเป็นตัวยาทั้งหมดเลยนะยกเว้นตัวนี้นะครับผม โอเค ก็ตัวแรกเราจะเป็นเบนแซคนะครับผมอันนี้ช่วยเรื่องสิวอักเสบนะผมเอาไปแต้มสิว เป็นเอ่อแต้มสิวแค่ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับผมแล้วก็ล้างออกนะ ส่วนตัวต่อไปก็เป็นแอคเนติน เอ นะครับผมสูตรอ่อนโยนที่สุดแล้วนะเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ผมใช้ตัวนี้มันมันถูกเลยนะ โอเคอันนี้จะเป็นสกินออเรนนะครับช่วยในเรื่องเอ่อ เอ่อรอยสิว ฝ้าแล้วก็จุดด่างดำนะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ของเลอโฉมนะฮะใช้ตัวสุดท้ายครับช่วย ช่วยในเรื่อง ป้องกันผิวหน้าผิวระคายเคืองนะ โอเคผมจะเริ่มใช้ตัวนี้ก่อนนะครับใช้ก่อนล้างหน้านะครับผมหรือว่าใช้ก่อนอาบน้ำก็ได้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะฮะ โอเคอันนี้ ผมก็ใช้มาสักสองสามวันแล้วนะ มันก็แบบรู้สึกคันๆอยู่นะผมใช้เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้แค่นิดเดียวนะครับผม แต้มแค่นี้ เนี่ยแค่นี้ เห็นไหม นี่นะฮะ แต้มตรงนี้มีสิวอะ ปึ๊บ เนี่ยปัดๆไปเลย เนี่ยตรงแก้มไปด้วยฮะ ตรงแก้มนี่สิวชอบขึ้นนะ ก็หน้าผากโอเคตัวนี้นะใช้แบบระวังหน่อยนะคืออย่าทาใต้ตาแล้วก็ตรงขอบจมูกขอบปากนะครับผม มันจะอาจทำให้ระคายเคืองได้นะนี่ผมก็ จะทาทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วผมก็จะไปล้างหน้านะครับผม คือเป็นล้างด้วยโฟมเลยนะครับผมคือเน้นใช้โฟมหน้าที่มันสูตรอ่อนโยนนะครับผม แล้วก็หลังล้างหน้าเสร็จนะครับผมผมก็จะใช้แอคเนติน เอ นะครับผมตัวนี้นะฮะนี่นะฮะ ตัวยาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ยังไม่ได้แกะเลยจะใช้แค่เท่าอะไรนะขนาด ประมาณเมล็ดถั่วเขียวนะครับผมประมาณไหนไม่รู้มันแค่กระจึงเดียวอะ แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้ทาทั่วหน้าเลยนะครับผม ยกเว้นใต้ตาขอบจมูกแล้วก็ขอบปากเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ทาก่อนนอนเลยนะครับผม คือจะผมจะทาแบบตอนใกล้ๆใกล้จะนอนอ่ะนะจะบอกก่อนผมจะใช้วันเว้นวันนะครับผม แล้วก็ผมใช้ตัวนี้นะพออีกวันหนึ่งผมจะหยุดใช้ตัวนี้ผมจะมาใช้สกินออเรนนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวเหมือนกันนะครับผมผมจะใช้วันเว้นวันนะสลับกับตัวแอคเนติน เอ นะครับผม ตอนเช้าก็จะไม่ค่อยเน้นทาเท่าไหร่นะครับผมก็ตบท้ายด้วย มอยเจอไรเซอร์นะครับผมของเลอโฉมนะ คือทา ตบท้ายทุกครั้งเลยนะครับผมแล้วก็ตอนกลางวันนะครับผมตอนเช้ามาผมก็จะใช้กันแดดด้วยนะครับผมกันแดดนี่ผมจะใช้ของตัวนี้นะครับผมเป็นทีดีนะ คือแบบ ผมจะใช้เฉพาะวันหยุดนะครับผมวันทำงานผมไม่สามารถใช้ได้นะครับผมกันแดดนะ โอเคก็ จะมารีวิวประมาณ หนึ่งเดือนนะผมเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะครับว่าผิวหน้าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะครับผมกับเซตยารักษาสิวตัวนี้นะครับผม คือเขาว่าใช้แล้วสิวมันจะดันขึ้นแบบเยอะมากนะครับผมผมก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ละคือเน้นใช้หลังสงกรานต์นะครับผม โอเคครับผมงั้นก็มาดูกันนะครับผมไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้ก็ครบสองอาทิตย์แล้วนะผมที่ผมใช้ชุดรักษาสิวเรตินอลไปนะครับผมเป็นยารักษาสิวเนาะเป็นเรตินอลแล้วก็สกินนอเรนนะครับผม อ่ะให้ดูสภาพผิวแล้วผม ที่ผมใช้ไปนี่มันก็สิวมันก็ไม่ค่อยดันไม่ค่อยอะไรเลยนะครับผม นี่ฮะหน้าดูแบบ เนียนมากนะผมสิวขึ้นยากมากนะฮะ อันนี้หน้ามันมันนี่คือผมทาเอ่อเซรั่มแล้วก็กันแดดไปนะมันก็ดูแบบเยิ้มๆไปนะครับผม นี่นะฮะให้ดูใกล้ๆเลย รูขุมขนก็ เหมือนจะเหมือนเดิมนะ เนี่ย ที่ผมใช้ก็สลับนะผมเป็นเอ่อแอคเนตินเอเนาะ ใช้เฉพาะกลางคืนนะผมแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เป็นทาสกินนอเรนนะครับผมสลับกันนะผมกลางวันก็ไม่ค่อยได้ทากันแดดนะผมผมทากันแดดได้เฉพาะแค่วันหยุด วันหยุดจากการทำงานแค่นั้นเองนะครับผม นี่ฮะ โอเค ก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์ที่สองนี่อันนี้อาทิตย์ที่สามแล้วนะครับผม ให้ผมใช้ไปได้อาทิตย์ที่สามแล้วนะพูดผิดนะครับผม โอเค นี่นะเริ่มร้อนแล้วไปละ อืม มาสวัสดีครับนี่ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะผมที่ผมใช้เซตรักษาสิวชุดนี้ไปนะฮะมาดูสภาพผิวนะผม ฮะที่ผมใช้ไปหนึ่งเดือนนี่คือแบบสิวมันแทบไม่ขึ้นเลยนะผมคือมันขึ้นก็ขึ้นแค่นิดเดียวอะเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งขึ้นนะผมหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะฮะ เนี่ย ถ้าขึ้นผมก็ใช้ตัวเบนเซตเบนแซคไปได้ผม ประมาณ สี่ถึงห้า วันมันก็ยุบนะ อ่ะนี่ฮะ นี่ ดูสภาพผิวดีกว่านี่ฮะแสงในนี้มันดูมืดๆไปนะฮะโอเคที่ผมใช้นะครับผมตอนนี้ผมจะใช้น้อยมากนะครับผมใช้เฉพาะตอนที่มีสิวนะผมคือทาแค่จุดที่เป็นสิวแต้มสิวอย่างเดียวนะครับผมสิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกนะแล้วก็สองตัวนี้นะครับผมใช้สลับกันนะครับผมใช้วันเว้นวันนะผมรู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วสิวมันไม่ค่อยดันนะครับผม คือคนอื่นเขาสิวดันนะผมก็ไม่ค่อยดันนะครับผมเนี่ยก็ใช้มาหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ โอเคส่วนมอยเจอไรเซอร์ผมใช้ของอันนี้นะครับผมของเรือโฉมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นเจลล้างหน้านะครับผมอันนี้เป็นของทีทีนะคือแบบใช้ดีแล้วก็ถูกด้วยนะครับผมนี่ โอเค สรุปหนึ่งเดือนนะคือผิวหน้าผมมันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะผมปกติผมเป็นสิวขึ้นตลอดนะแต่อันนี้สิวมันไม่ค่อยขึ้นแล้วนะผมตั้งแต่ที่ผมทดลองมาเป็นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับผม อันนี้สิวก็เพิ่งมาขึ้นนะครับผม มาขึ้นวันสุดท้ายที่จะถ่ายคลิปนะ โอเค ก็ถือว่าเซตนี้ดีจริงนะผมผมก็จะใช้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าใช้ไปประมาณสาม สามถึงหก หกเดือนนะครับผมจะเห็นผลชัดเจนที่สุดนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งเดือนแรกนะโอเคผมก็ใช้ต่อไปเรื่อยแล้วก็จะมาอัปเดตผิวหน้ากันเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง nooknana ด้วยครับผม ขอบคุณครับ